10 ปีล่ำเจ้าปีล่ำจังเห็นกวางมายามมัง ปัดว่าเขาคือเล่าจังเห็นเจ้าเทือเดียวเห็นบัดนี้ผัดแม่นเท่าเซกเลข
อือ
ยันแต่เจ้า
ก็ยังไข่
ผู้ตูบตูบวัดสมข่อยผู้ตามจ้ะ
โอ้ย จะแบบคือเป็นผู้ดีคักเนาะ
เป็นจังไหนลูกเต้าเด้าได้พักกันอาศัยได้แน่บ่เท่ามาล่ะ
โอ้ย
เออ
กับพ่อได้แน่อยู่ได้เนาะ
แมนอยู่
อันเจ้าได้ลูกจะคนเท่ามัง
เออได้สามคนอยู่
สามคน
เออ อันเท่านี้เลย
ข่อยก็ได้ผู้หนึ่ง
เฮ้ยมาได้หน่อยแท้
เอาข่อยว่าเอา
ที่
มดลูกข่อยบ่ดี
<laughs> เอาผู้เดียวแขนมันเถอะ
ผู้เดียวแค่
เฮ็ดไหนลูกผู้เดียวเฮ็ดจังไดเขาจังเลี้ยงได้
อืม
พ่อได้ใช้ได้สอยน้ำเขาแน่บ่
อุ้ย กับพ่อได้ใส่ได้สวยอยู่
เขาส่งเงินให้รายเดือนหรือรายปี
ไล่อาทิตย์
เฮ้ย
มาดีแท้
รายอาทิตย์
เฮ้ยลูกข่อย
วีลูกข่อย3 เดือน 4 เดือนเขาบ่ได้ใช้น้ำจักเม็ด
อือ
มานั่นตี
อุ้ยมันซื้อบาหยังบักน้อยๆนั่นติบัก
บักเดียวนั่นแหละลูกชายข่อยนะ
ใด
บักเล่าสนะ
ดีแล้วดีแล้ว
บักลักษณะมันเจ้าได้น้ำมันลูกตู่พุ่นตีนันบักตี
บักของเจ้านี่เป็นจังได
คอยได้ลูกผู้หนึ่ง
เอาก็ได้ผู้เดียวคือกันตี
ได้ลูกผู้ชาย ได้เป็นใหญ่เป็นโตอยู่ดอก
ปาด
ปานนั่นพอจี
พุ่นทำงานศาลากลาง
ปาด
งานศาล
งานศาล ผู้พิพากษาตี
บอ
โอ้ยบ่แม่นเป็นนายคุ้มตีเท่า
นายคุ้ม
ฮะ
เป็นทนายบ่
เป็นหนังสนะ
เป็นหยังสัน
ศาลกะตา
โอ้
มันเป็นศาลขายอยู่ทางคืนนั่น
โอ้
หากี่คนเอ้ยคุยเบาๆกูว่า
ย สมพ่อ พอเห็นมันนั่งขายอยู่มันไหนทางขึ้นศาลนั่น
มันลูกเจ้าที่นั่งอยู่หัน
เป็นลูกเจ้าที
โอ้ยหากินคน
โอ้ ยเนาะ
ว่ามันเป็นทนายน้ำเขา
อันลูกเจ้าเนี่ยเท่ามั่ง
อันเบ้าเพื่อนลูกคอยนี่มีสามคนเด้อบักหนึ่งมัน ค้าขายอยู่ตลาด นี่ละ
ตลาดใด
ตลาดไหน
ตลาดกุ้ง โอ้ยโอ้ย
เอาจะว่าไปติดตามเราแห้งแต่ฮัน
ตีนต่ำก็แย่งเท่
ตลาดกุ้งใช้
ตลาดกุ้งมันก็โควิดตัวหัน
อันลูกข่อยมันบ่แม่นควายโอ้
โอ้ยที่ขอโทษขอโทษ
ย
โอ้ยแม่เอ้ย
ก็จะยานข้างยานเนี่ยได้แม่ล่ะเนาะข่อยบ่ได้ไปจักเทื่อดอกตลาดกุ้งนั่น
ที่
มีแตลูกข่อยเว้าสู่ฟัง
โอ้ย
ว่าไปจักเทียมิแต่เขาส่งไม่กิน
เออเขาส่งมาให้กินเขาคืนฮอดเขาก็ส่งมาให้กิน
กุ้งนั่นบอก
เออ
มันบ่มาน้ำติโควิด
บอก
แล้วบางหนาเจ้ามันเป็นแต่โควิด
ก่อน
บ่อยากแท้
เขาสิกินเขาก็ต้มให้มันสุกซะก่อนเนาะ
ที่
อย่าไปกินดิบฮะบ่
อันต้มสุกแล้วมันบ่มีโรคมีภัยแม่นบ่
ลวกมันตาย
แล้วมากินสุกแต่ใดเท่าใดตั้งหูจักกันแล้ว
โอ้ย ตี้
ทำมากุ้งแล้วก็หมกซะก่อน
ถามเอ็น
เขาหา
ตาอัน ตะค่อยผัวแล้วกระเทศน้ำห้อนลวก
เฮ้ยเอาเนี่ย
ไอ้ก็หูดีน้ำเขาดอก
มันบ่แม่นแนวกินสุก
เอ้า
บักหนึ่งบัดนี่บักหนึ่ง
เท่า
เออ
บักที่สองบัดนี่
บักที่สอง
ขายตรงไว้บักนี่
ป๊าด
ขายตุ่ง
ว่าแม่นเขาเป็นพนักงานร้านเตาแก๊สร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าไปจังสันติ
บอ
เนี่ยเขาขายอย่างขายตรง
เอ้า
เสาปูน
โอ้ย
มันตรงวาสนา
หากี่คนเลย
โอ้กูว่าเถียงดอกมังฮือ
กะจังสั้นตัวเนาะแล้วนะลูกชายเขาขายตรง
ขายตรงขายเสาปูนนั่นบ่
เออ
โอ้ย คุยว่าก็
มันบ่งอได้ล่ะ อันใดมันงอเขาก็บ่ขาย
ขายไปจะไปซื้อมันหักต้น
มันว่าสิมาอยู่บ้านอยู่แต่ว่าบ่มีงานแต่มันเฮ็ด
เอออุ้ยอย่ามาต่อเท่า
เฮ้อ
ผู้ใดมีงานฮะละเฮ็ดโลดจะสิล่าออกมันท่าหมูเฮาบ่ได้เด้มันเถ่ามันโถบ่แห้งแล้ว
ตี
สิมาคือ
เจ้าก็บ่มีแนวให้ลูกให้หลานเฮ็ดแน่บ่นำบ้านเฮานี่ก็ได้
เจ้าสิให้มันไปขายตรงหยังเสาปูน
เออ
นั่นนี่
มันเป็นงานหนัก
เฮ็ดจังไหนสัน
แม่นอีหลี
นี่ขนาดคอยเท่าโกโซคอยยังเฮ็ดได้งานนี่
เออคอย
ตี
กะว่าอยู่
ขายตรงว่าต้องไปขาย
ขายหยังเฒ่า
เป็นตัวแทนขายกาแฟ
กาแฟหยังบัดนี้
ทั้งขายทั้งสวย
นี่บ่
กาแฟพรีเพรสโซ่คอฟฟี่
กินแล้ว กินแล้ว
น้ำตาล 0% คอเลสเตอรอล 0%
ปลา
เฒ่าแฮนเจ้ากินอยู่ที่นี่
บอได้ตะกองมันนี่ละ
โอ้ยแต่ว่าเจ้าสวยปุลุยปลาย
ขนาด
เนาะ
ขนาดบายกองได้นี่
ใดตะกองยังบ่เหี่ยวน้ำหมูได้นี่
ขนาดได้ตะกองมันก็ซ้ำนี่ละ
เออ
ให้ถามนี่คือพ่อตั้งแต่เขาเป็นสาว
จ้า
เออแต่เป็นสาวซ้ำหน่อย
ซ้ำหน่อย มาคักมาแน่เทผู้ใดสีงามซ้ำเฮาเบิดบันน้นสำล้านเนี่ย
แม่นอีหลีนั่นล่ะ
โอ้ยกับแม่นน่ะตัวเนาะ
คันเบ้าความยิงนี่อีนี่อันดับหนึ่งเด่น
สวดคู่
เฮ้ยสุดยอดเลยเฮานี่
เออ
ขนาดผู้บ่าวฝากจดหมายมาให้นี่เฮามาสิอ่าน
เอา
หวีมันคือว่าตอบเขาเน่มันกองโจโก้อยู่ตีอ่านให้เขาเน่
กูอ่านบ่ออก
วะ
ปอบเอ้ยกูละว่ามันงามสวยเหลือเชิดยิง
โอ้ยเว้ากะเว้าเนาะ
เออ
ผู้ชายผู้สอนร่อนซ้ายสิมาเรียนเฮานี่
เออ
คันเฮาเดียวเบิ่งหน้าบ่เป็นก้าวนี่เฮาเงือกมันไหล หลัดเลย
เงือกทั้งคนทั้งขันใด
เออ
นี่ทำบาปผู้ชายเนาะ
เนาะเฮ็ดบาปเขาคักเนาะ
เอาก็สวยเรียกได้เนาะเฮา
โอ้ยมาสวยถอ วันแม่งกีซ่อน
เออกะจังซี่ล่ะ
แล้วเบิ่งจังนึง
คนสวยสวยอยู่ลึกๆพุ่นเด้
มันสวยคักสวยแน่เนาะ
เออเบิ่งตะขนตาโลด
บางคนตานะก็ว่าพันหยาพันละ5 บาท
ว่านกขุม
จักแล้วต่อไปห้าตัวในไพ่เพิ่งผ้าอาศัยเฮาก็ได้เด้ห้าเฮาได้ผัวฝรั่ง
เอาจักเสียวอีกอยู่ตี
ไว้เอาตัวเนาะบ่แม่นบ่โต
ว่าอย่ามาอันเอาผัวฝรั่งถอมังเขาเสียบเขาหันสิบ่คือกีลิงนี่ตี
ก็สร้างหัวมัน ตายในนาทีเฮาบ่เสียดายชีวิตเด้
เบิ่ง เบิ่งสภาพเจ้าของแน่เถ่าเอ้ยเขาเสียวอยู่ว่าฝรั่งเถ่าปะดี
เออ
ข่อยก็บ่แน่
เนี่ย
ฝรั่งกับสิฝรั่งเถ่าๆแล้วซุ่มซุกขึ้นหม้อ
ดวงของคนมันบ่แน่นอน
ที่เสียวมาตายใส่เฮี้ยนที่ซุ่มเถ่าๆนั่น
เฮ้ย ตัวมันหนีไหมตายได้
แต่เจ้าไปเป็นจังไหนบัดแต่สมัยเป็นสาวโอ้ยตะกินเนาะ
เฮ้อ คันเว้าความยิงยาโสนี่ข่อยที่หนึ่ง
เจ้านี่
เคยได้ยินบ่
เออ
นิท่านนางนกจาบ
นั่งนกจาบ
ข่อยนี่เป็นเอี้ยนางนกจาบเลยล่ะเรื่องความยิงนี่
ความยิงบ่บอกกับผู้ชายเลยนี่
บ่เบากับไผเลยตั้งแต่ข่อยเป็นสาว
ปัดโถ
พ่อข่อยกับบ่เบาผู้บ่าวผู้แพ้ข่อยกับบ่เบาเท่าปานนี้
เออ ยังบ่เบา
ยังบ่มีผู้มาเบาข่อยอยู่
โอ้ สู่ข่อยบ่ได้
ได้ไปนั่งนอกกล้วยบัวบัวเอา
เอาเป็นแต่เล็กตนเนาะ เกิดบ้านลังเทีย
โตเป็นจังไดล่ะเฒ่า
ว้ายจะเป็นสาวถามมึงไปหยังนี่
นี่
ผู้ชายแถวบ้านเฮานี่บ้านรอบข้างนี่ ค่อยได้กินเบิด
อุ้ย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 
โอ้ ย
อุ้ยนี่บอกเขาว่าเจ้าเป็นกะลีประจำหมู่บ้าน
คือว่าเนี่ย
เขาเบิ่นว่ากะลี
เขาเอิ้นว่าหยัง
แม่เลี้ยงบ้าน
แม่เลี้ยงบ้าน
เออ
อุ้ยฮะเขาเอาบุญเบิกบ้านเขาสิบ่เจ้าไปเฮ็ดพิธีซะติ
เนี่ย
เฮ้ยมันบ่แม่นเลี้ยงแนวนั้น
เลี้ยงแนวใด
เลี้ยงผู้ชายนี่แม่
โอ
เอ้ อ
หัวเล็กเด็กแดงลูกหลานเลี้ยงเอาเบิด
เลี้ยงเอาเบิด
นี่เป็นแต่ได้กินเหี้ยกินแห้งเขาอยู่
โอ้ยเขาทุ่มคือหยังนี่
ฟาด
เออ
ทุ่มเท่าซุมือนี่เงินเดี๋ยวผู้เฒ่าเขาบ่ยังพอสลึง
มาเป็นตาเป็นน้ำเล่าแต่เอ็น
แล้วเป็นคนใจดีบ่คือข่อย
เออ ใจดีใจงาม
เออ อืม
มันข่อยสิเอานิทานให้ฟัง
เออเว้า
เออเว้าฟังแหน่ผู้เกิดไม่ใหญ่หรอก
นางนกจาบผู้มันเฉียดให้ผัวนี่เฉียดคักเฉียดแน่
จักสันติ
มื้อนึงผัวบอก
มันว่าสิเครียดคักแท้
โอ้ย อันนกจาบตัวแม่เอ้ยว่าสันดอก
เออ
เบิ่งลูกดีๆแล้วก็สิไปหาแนวกินมาสู่กินว่าสัน
เออเออเออ
เออผัวว่านั่น
บินไป ช้านั่นบินไปน้องนี่
เออ เป็นจังไดบัดนี้
ไปพ่อดอกบัวดอกไงซะแล้ว
ดอกบัวดอก
เพิ่นว่าสิเอาในบัวมาฝากเนี่ย
เออ
คำพอดี
คำเป็น
บัวหุบไว้
บ่หบไว้
บัวหุบไว้ออกบ่ได้
ออกบ่ได้บัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้
อ๋อเฮ็ดจังไหนบัดนี้
เนี่ยกระจมหาป้าที่ท้อจนมึงผัวกูคักกูแน่แต่ผู้สอนร่อนไส้นี่มันว่ามันไปหาแนวกินมันไปเรียนสู้ว่าจัน
โอ้เมียคิดว่า
เนี่ยคือว่าดอกบัวงูไปออกบ่ได้นั่นน่ะ
เบื้องแน่ลูกเมียอยู่นี่หิวสิตายมันก็บ่เอาแนวกินมาสู่กิน
นั่นนั่นนั่น
เออ
ไฟเลยไหมป่า
เออ
เออ
นางได้ฉาบแซงก้อนสิตายสาธุเด้อเกิดชาติหน้าชาติใด ขอท่านหน่อยขอให้กายท่านหลายขอให้เว้นพุ่นละคันเรื่องผู้สอนร่อนไส้นี่
เออ
เออสิบ่เว้านำเลย
โอ้
สิบ่เอานำเลย
โอ
เครียดหลายบ่สัตว์เท่าไป
้
นี่ละนี่ท่านนางนกจาบ
มันมีตำนาน
นั่นนกจาบมันเป็นจังซี่
มีตำนานมา
เครียดแห้ง
เกิดชาติหน้ามาบ่เบาหัวน้ำพ่อ
ดี
แม่น
ตาพ่อค่ะกับบ่เว้านำ
พ่อกับบ่เบาผู้ชายทางอื่นนี่บ่เบาเลยละ
โอ้ย
ผัวก็เลยเกิดเป็นเจ้าชาย
ตี
เอาเพิ่นเว้าน้ำเจ้าชาย
เพิ่นก็ไปเว้าความจริงซุ่มไปตัว
โอ้ไปตัว
อ๋อผัวกับมาเกิดนำกันติ
มาเกิด
มาเกิด
โอ
น้ำกัน
น้ำกัน
้
จังไดเราเว้าตัวนางแหม่
เออ
ผู้ใดสามารถเว้าน้ำนางและนางเว้าน้ำขึ้นนี่สิโยกบ้านโยกเมืองให้
ปานนั่นพุ่นติ
โอ้ยแบบ
ตัวเลย
เออ
เออ
โอ้ย
องค์ชายน่ะบ่ตัว
อันนางนกจาบตัวแม่ไปหาแนวกินกับบ่โง่มาสงสัยไปเรียนสู้ปล่อยกับลูกปล่อยลูกกับผัวเจอไฟใหม่ตายในป่าพะนะ
อืม
เออ
เออ
นางกระสูนขึ้นมาทันทีเลยต่อว่าขึ้นทันทีเลย
นั่งกระสุน เออว่า
อืม
มึงอย่ามาเบาว่าสั่น
อืม
เออ
มึงนั่นละ
อืม
ไปหาอาหาร
เออ
แล้วบ่ง้อมาหากูมึงมาไปเรียนสู้
เออ
ก็เลยได้กัน
เออก็เลย
เพิ่นหลงโตเพิ่นสูญหลาย
ว่า เออเพิ่นตัว <laughs> เอาว่าอยู่
โอ้ย
เอามาคืออีนี่แท้
ว่าไดแท้เพิ่นศูนย์
เออเพิ่นศูนย์ไหล
เพิ่นว่า เขามาตัวเพิ่นว่าอันเพิ่นบ่มาที่แท้เพิ่นอยู่หัน
เออ เออ
นั่นแหล้ว
สั่นตัว
ว่าอยากให้เพิ่นเว้านำ
ห้วยเดือกบ่แห้งเลยดิ ไปนอนซะเป็นหยัง
เอาเด็กสิไปหยัง
ข่อยอยากนอน
เอาผัวเจ้าอยู่ติ
เอาก็สามารถสิอยากนอนเร็วแท้
อันผัวข่อย ออกจากจำศีลพอดี
เอาว่าอยู่นี่สิเฝ้าไปหาผัวทีเลย
ข่อยก็สิไปจัดสันตัวเนาะ
โอ้ ยเท่าปานนี้มันพ่อผมพ่อมากแล้วเท้า
บ่โป่งหัวมาเด้อปัจจัยซี่
เพิ่นก็ยังว่าอยู่เนาะ หัวงอกเด้เนาะ
นั่น
ไปก็เด้อเท่า
เอาไปไปสัตว์ไป
ก็จะก็แยกย้ายกันตัวอยู่เด็กว่าไรเด้อ
เออ เวลาออกภาษาจะมาพอกันไหมเด้อเฮา
จะมันคักมันแหน่มาพอกัน
เออไปเท่าฮะ
ก็จะแล้วสิเว้า
ผัวเจ้าว่าถ่ายญี่ปุ่นตี
พระธิดา
ว่าจังไหนแม่นม
ให้ถามเนี่ยเถอะ
ถามหยังอีก
เป็นหยังจังอัน คันว่าสวยเลิศเชิดยิงกับว่าแมน
โอ้
เป็นเชิดยิงลิงกังไปจังสันแหม
แม่นมเขาเอาไปทั่วเนาะ
อันเป็นหยังจังบ่เว้ากับผู้สอนร่อนใจ
โอ้ยมันลำบากใจแม่นม
เอากันบ่เว้าต้องผู้สอนร่อนใจเฮ็ดใดสิมีลูกมีผัวเพคะ
ชาตินี้นะบ่มีกับบ่เอาแหมคันมีผู้ชายในโลกนี้ จาบนี่สิเว้าเลย
บ่มักผู้ชายเลย
บ่มักเลย
อันบอกให้ฟังเนี่ยศาสตร์ตะกี้เป็นหยังคือได้ขมได้เครียดผู้สอนร่อนใช่คักแท้
โอ ย้ แต่ศาสตร์ก่อนนั่นตีเป็นนกกระจาบ
บ่แปลกดอก
เป็นอย่างแม่นม
เพราะน้ำแมนศาสตร์ก้อนดอก
ฮะ
ศาสตร์นี่ล่ะ
ศาสตร์นี่
ว่าลูกนกขาบตกห้างเว้ย
เฮ้ย แม่นมก็เอาไปทั่วเนาะ
อันขนตานี่แม่
เอา
มาคือลูกแบดแท้
โอ้ยแม่นมก็ขี่เล่นเนาะ
ว่าแม่นเล่นขี่เลน
เออเป็นอย่างสั่นอ่ะ
เลนขี่
กับพ่ออยู่พ่อนั่นนะแม่นมนี่ล่ะพ่อได้เว้าได้จา
คันบ่เบาน้ำผู้สอนร่อนไส้บ่ได้ผัวอย่าหาว่ามอมฉันบ่เชี่ยแขกให้เด้อเพคา
โอ้ยบอกแล้วชาตินี้นะแม่นมนะ สิบ่ขอมีผัวเลยไหม
ตะกี้เป็นนางนกจาบ
เออมันเฉียดแค้นในใจมาตลอด
อันซื้อศาสตร์ตะกี้ซื้อว่าหยัง
บ่เคยลืม เอาซื้อ นั่งนกกระจาบ
เอิ้นสันๆได้บ่
ได้
หญิงจาบ
เออ ได้คือเก่า แต่พอเปลี่ยนซื้อให้ไหมก็ยังบ่รับ
โอ้พอเปลี่ยนซื้อให้กับบ่มาก
บ่มัก
ต้องซื้อจาบอย่างเดียว
ต้องซื้อจาบนะ
อุ้ยซื้อพระธิดาจังไหนมาเปลี่ยนตัน คือจังขี่ท้องเสียแต่เพ่
โอ้ย จังซี่ล่ะ
เอาจังสิเข้าไปนั่งถาเสด็จพอญี่ปุ่นจังน้อยเพิ่นเสด็จมาเพิ่นสิมีแนวมาสั่งการตัว
อี
ไปยัง
จ้าจ้าจ้าโอ้ยเนาะ
นั่งลงเพคานั่งลง นั่งลงเพคาโอ้
โอ้ย คือเห็ดแห้งแถมแม่นม
โอ้ขอประทานอภัยเพคา
โอ้
มอมฉันขั้นแขว
ย
เอ3 โมงเช้าแล้วองค์เหนือหัวก็บ่เสด็จจักเทือ
จากเดี๋ยวแม่นม
องค์เหนือหัวเสด็จแล้ว <laughs> อันตามที่พระองค์ให้ม่อมฉันนั่นไปตีข้องร่องเป้า101 7หัวเมือง ให้เจ้าชายเมืองนั่นเมืองนี้คันผู้ใดมีความสามารถเว้าน้ำองค์หญิงนกจาบนี่ คันนั่งองค์หญิงนกจาบเว้าน้ำนี่ พระองค์สิโยกเมืองให้เครื่องหนึ่งผุติเพคา
แม่นแล้วแม่นมเอ็นเอ้ยเป็นความจริงเลยทีเดียว
อันนี้กสิแถมเขาไปตีนี่เพคา
ขนาดกระแถมน่าที่เป็นกระแถมล่ะ
ก็คือว่าให้เขาไปซื่อๆโลด
โอ้แต่ทำนี่เรานี่ก็กุ้มใจคักกุ้มใจแน่แล้ว
ยังมานี่แล้วได้
ลูกสาวนี่ก็บ่เว้าน้ำตั้งแต่ใดเท่าใดแล้วบ่เว้าน้ำเฮาจักเถื่อ
เบ้าน้ำเสด็จพอจะค่ำแน่ คุณ เบ้านิดนึงเพคะ โอ้ยเอาเสริญขึ้น เสริญขึ้นอีกยกสองขาหน้าขึ้น คุณนี่
โอ้แม่นมเอ็นกับลูกสาวเฮานี่เข้ากันดีเนาะ
แม่นโพดแม่นโพด มาแต่เสร็จสวยพอแห้งแล้วพิธีสิเริ่มแล้วจะองค์ชายไปใช้สะเบิดเพคา
เบิกตัวองค์ชายมาเดี๋ยวนี้เลย
เอาองค์ชายผู้ใดมาแน่มาพี่เด้อ
แม่นมเอ้ย
มีแต่ผู้รอเหลาเอาการนะเพคา
ไก่ซะเหลือเกินเวียงว่างนี่ก็ได้
เวียงว่างจังไหนมาไก่ฮักแท้
ไก่ไก่
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ความสุขจงมีแก่เจ้า
อันมื้อนี้ เชิญองค์ชายมาหลายๆองค์สิมาเฮ็ดหยังกว่าพระเจ้าค่ะ
แม่นแล้วพะยะค่ะ
ก็ได้ยินเขาว่าสิแถมเวียงแถมวัง
ถ้าอยากคู่หยังนี่ถามแม่นมเอ็นเลยเพราะเราก็ยังบ่ทันได้รู้เรื่องหยังเลย
เวียงว่างนั่นว่าแมนของแถมคือรางวัลใหญ่ นี่ของแถมอีภาคนี่
เป็นแต่เอาแท้
โอ้ อัน
โอ้ยสิมาอีภาคอย่างนี้
พระธิดาจาบนี่
จาบ
อัน
เริ่มพิธีได้เลยบ่เพคาองค์เหนือหัว
ตามนั้นเลยให้ แม่นมเอ็นนี่ดำเนินพิธีการไปเลย
เอาเซิร์นองค์ชายองค์แรกมาใช้ความสามารถเบ้าจังไหนก็ได้ให้พระธิดาของหม่อมฉันอีเบ้าน้ำสิโยกให้ทั้งวังสิโยกให้ทั้ง
ยาวาอีภาค
ลูกจาบไปเลยเปคะ
เฮ้ย
ไปเลยพระองค์ไปก่อนเลย
โอ้ย มันแมนอยู่บ่
มันแมน
ให้เจ้าไปก่อนซะเป็นหยัง
บ่เจ้านั่นล่ะไปทดลองก่อน เจ้าเป็นผู้ใหญ่สุดไปเลย
คันเว้าน้ำใดสิยกให้เบิดทั้งเวียงทั้งวังเลยว่าซะเถาไป
แมนเลย
โอ้ยมันแมนบ่วะเนาะถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ให้ไปซอบมันไกลๆก่อนเด้อ
เอาแต่ว่าง
อันนี้เป็นนางนกจาบแม่นบ่นี่
แม่นเบิ่งตะขนตาโลดว่าแม่น คนควักเอากัน
แม่นนางนกจาบคือยานกจาบคน
เบิ่งดีๆเบิ่งให้มีศีลนกจาบก็คือนกจาบว่าแม่นนกออก
โอ้ ย บางทางนี่มันคือเห็ดปวกจาบห่างเด้ สิบ่ให้พระองค์ไส้ทั้งสองซะบ่น้อ
เว้าน้ำโลดเพราะเป็นพิธี
เว้าน้ำอยู่ติ
ห้าโศกดีนั่งเว้าน้ำก็จะได้ไปแต่งแก้เสียคอ
แต่เว้าให้ได้เด้อท่านเด้ออย่าให้ตกว่าฮอด
โอ้ย
ขาน้อยเด้อ
องค์หญิงพระเจ้าค่ะ องค์หญิงพระเจ้าค่ะ เอาคือสิทธิ์บับบับคือขักคือแหน่แถวบัด
จิตจังสัน
องค์หญิง
ถาม
อัน เหตุบ้านการเมี่ยงเข้าไปจังไดซุมื้อนี้ คือมีจีรีแม่นม อันเขาสิส้มนมอีกว่ามื้ออื่นนี่ บ้า กูอยากจะพอก คือบ่เห็นเสยนี่แม่ องค์หญิง
ยอมแพ้ไป
หน้าปังจะเฮ็ดแล้วไป พูดนะ
หมดความสามารถไป
โอ้ยเบิดละล่ะแม่นม
เป็นหยังจังบ่เบาเกาะ หาผู้รอคนนี้เห็นบ่มีแล้วเป็นหยังจังบ่เบา ยิงคัก ยิงหลายเสิร์ชขึ้นอีกเสิร์ชขึ้นอีกเสิร์ชขึ้นอีกยกสองขาหนาขึ้น
ไม่เป็นแต่ซัก
ไม่โทษโทษโทษ
เจ้าว่าเห็นหนาเราเลยนะ ไม่โน้มเอียนเอ๋ย
ม่อมฉันอยู่โดนจนลืมเลยค่ะ
เจ้านี่ชักสีเรื่องบัลลังก์มากเกินไปแล้วเด้
โอ้ขอโทษขอโพ้ยเบิดเมี่ยงก็มี3 คนนี่ละเพี่
ให้องค์ชายองค์ต่อไปมาล่องวิชาซะก่อน
เสียใจน้ำเด้อท่านเด้อ
ข่อยบ่ได้น้ำมูดอก
แต่เว้ายากแต่ท่าน
ไปหอดที่เจ้าแล้วบัดนี้
เป็นหยังจะบ่น้ำเขา
ใส่ความสามารถที่เรียนมาให้มันเต็มที่เลยเด้อ
คือโพด
สิเว้าน้ำ ขาน้อยบ่ล่ะเดี๋ยวนี้
เอาเซิร์ชองค์ชาย
ขอเดชาพระอาญามิพ้นสีบ
พ้นเก้า
เก้าเก้า
โอ้เก้าอันเดียวกัน
มุกหรือเปลือกหอยมา
อันเดียวกัน
โอ้โห
ให้เอาเลย
เป็นหยังคือบ่เว้า
เออ
ฮะ โอ้
ส่งคือ
ส้มเบิงมาโดนละเด้อ เว้าทำไม
คือส่งหายแท้
เป็นหยังคือบ่เว้า อมขี้แขวไว้ติฮะเดี๋ยวนี้องค์หญิง โอ้เสิร์ดเสิร์ดโอ้ยปุ่นเบปาก โอ้ย
ปากไม่ได้กินเขาว่าแสบเนาะ
เนาะ ปากแม่นบอกหอยจูบเน่า เอ้ย
เว้าเว้า
เว้าทำไม โอ้แต่แม่นบ่มีความงามพอหน่อย พูดนะ ผู้ให้บ่ปรึกษาหมอพรทิพย์ ผู้ให้บ่ปรึกษาโลงเย็น เปื้อยเอเล่อยู่ ไปจากไผสิมาเอาเพิ่นดอก เป็นข่อยก็บ่เอาเด้อ โอ้ผมผิด
เอาผู้ใดเบาน้ำกับเบาวันนี้แม่
โอ้
มันคือคักคือแน่แท้
เอารถแม่นุ่มบ่เว้าน้ำข่อยเบิดแล้วเบิดแล้ว
เบิดความสามารถแล้ว เป็นหยังจังเบา มันเป็นหยังจังเบา
เอายากแก่ท่าน
สาดกันอีก สาดกันอีก สาดอีกยกสองขาหน้าขึ้น
แม่นมแม่นม
เอาตายเถอะเนาะ
นั่นลูกเล่าได้แม่นม
โคตร ควรบ่ควรเดี๋ยวตัดสิดังไฟเถอะเพคะหมอมชั้นศูนย์
โอ้
เป็นยังไงองค์ชาย
บ่เป็นตาใดดอกท่านเอ้ย
เจ้าเบิดความสามารถคักแล้วบ่
ข่อยเบิดความสามารถแล้ว
เจ้าไปหาคนจังไหนมานี่แม่นม
โอ้ยก็หาเบิดร้อยเอ็ดเจ็ดหัวเมี่ยงฮอดสารคามฮอด
ผ่านมันผ่านกายเครื่องแล้วยังบ่มีไผเฮ็ดให้ลูกเล่านี่เว้าได้เลยจักคนเลยตอนนี้
ขอนแก่นพุ่นละ เอาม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 าผู้ใดสิเบ้าต่อ
ไปละท่านเหลือเจ้าผู้เดียว
ยังเหลืออีกองค์ชายหนึ่งเดี๋ยวท่านผู้เดียวเอาเต็มที่แล้วเด้อท่าน
บักรอหนึ่งคัน
เดียบยำๆว่าไม่เทวดาหน่อย
ที่ดานกจาบเบ้าม่อมฉันสิเบ้าเด้อบาทนี่
คันเว้ากับท่านนี่
เป็นจังไดเดี๋ยวนี้คือจังบ่น้ำผู้สอนร่อนไส้คักแท้
เดี๋ยวโหดน้ำมนต์คัก
จะว่าได้บ่
คือจังสี่เดี๋ยวนี้
ได้
อ้ายมีเรื่องสิบอกให้ฟังสันเด้ เรื่องนิทานปลาล่ำปลาล่าเรื่องนางนกจาบนี่ล่ะ
เออ
พูด
ตัวว่าอัน สิไปหาอาหารมาให้ลูกกับผัว พัดหนีปล่อยให้ลูกกับผัวถือไฟใหม่อยู่หั่งสันเด้
อย่ามาเล่า จะของตัว หนีจากเขาไปบ่กลับมาหาเขาปล่อยเขาตายอยู่กับหังกับลูก จะของนี่แล้วบ่กลับมาหาเขานั่น
ได้แล้วบัดนี้
เอาแล้วลูกกูทุนแล้วบัดนี้
ได้แล้ว
มันแม่นบ่
ได้แล้วได้แล้วเย้
ได้แล้ว
โอ้
ดีใจน้ำเจ้าเด้อ
ยินดียินดียินดี
พอดีใจน้ำเจ้าได้องค์ชายเด้อ
เหมาะสมเหมาะสม
โอ้ยอย่าว่าหมอสมเถอะ
ได้แล้วนั่งเบานั่งแล้ว
โอ้ยหมอสมคันคัก
อัน
สวนลิ้นจักบาทเนี่ยพี่
โอ้ยอย่าว่าสวนลิ้นเถอะ เอาจังสี่ซะ
เหมาะสมกันคัก
ให้ผมเอาแต่อันเมืองซะอันนี้เอาไว้นี่ละเนาะ
เอาไปน้ำเอาไปน้ำ หอมแก้มจักบาทนี่ ซ้ำกันแล้วกับโดมดาขั้ว
โอ้ยอย่าว่าเถอะ
โอ้ยเหมาะสมกันคักเหมาะสมกันคัก
นิดนึงนะ
เหมาะสม
ปอบขวัญพระธิดานี่
อย่าว่าหมอสมเถอะอุ้ยปอบขวัญมาสั่นยังมีขวัญน้ำเขาอยู่ตี
เอา
เอาก็เป็นสันบัดนี้
หวนหวย จะเป็นบอก มัดศูนย์คักบ่เลิศให้
เอา
ไป
โอ้ยเจ้าของน่ะ
เอา
เป็นจังไดเดี๋ยวนี้โอ้ย
องค์ชายมึงคือเป็นจังซั่น
แม่นุ่ม แม่นุ่ม คือไปจังสั้น แล้วจาบที่ได้ติมานี่
ไปอาดลาด
โอ้ยแม่นมเอ็นเลย
เอาสิซะ
เอาจังไหน
เดี๋ยวเจ้าผู้เดียวนี่ละ
ฮะ
รับเทินบ่
โอ้ยอย่ามารับเทินเถอะเด้อแต่เฮ็ดปุ๋ยก็เป็นแต่ผักบ่งามเด้อเอาจังซั่นละเด้อข้อยก็บ่เอาคือกันละเด้อบ๊ายบาย
อ้าว
เสด็จพ่อ
เจ้าไปหามาจากไหนเนี่ยไปบ่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวผู้ชายผู้เดียวแม่นเจ้าละ
ว้าย โอ้ยอย่ามาแนมจังสั่นนี่ลูกพ่อได้นี่ลูก โอ้ยอย่ามาตีตาพี่อุยสวโคงหน้าผากได้ลูก โอ้
เอาบอเสด็จพ่อกับเป็นตะตุ้ยท้องเก่งอยู่ดิ มีความคิดที่ดีบ่
ว่าท่อนนี้
เสด็จพ่อ
อีลูกนกผีหนี
เสด็จพ่อ
มึงจะมาเสด็จพ่อยังอยู่นี่เดี๋ยวนี้
ลูกก็ยอมเมาน้ำเสด็จพ่อนะนี่
ตะกี้มึงเห็นอย่างอยู่มึงก็บ่ยอมเขาหนีบ่ได้จังบ่ยอม
ลูกก็อกหักเนาะ
เอาครับสอกโคงหน้าผากเลยนี้
อกหักจากอก
พ่อ
เฮ้ย
โอ้ย
ซอยซอยซอย
เอากับแม่นุ่มนั่นให้มันเลี้ยวไปรวด
เอาเป็นบ้าบ่ม่อมฉันกันว่าแม่น
มีลูกกับมีลูกจังสี่แหละอู้ จักจังไหน
เสด็จพ่อ
โอ้ยมาจับเอือนนะ หนี หนีลูก
เสด็จพ่อ
พ่อขี้เดียดลูกหนีไกลๆไปพ่อสิไปแล้วเด้อลูกพ่อสิไปหาแม่
นุ่ม
โอ้ยอย่าให้ทอ
นุ่ม
อย่าให้
เป็นอะไรกันเป็นอะไรสิ
มันจะเป็นนักสี่แล้วมันจะฆ่าไงไหล ผู้สอนร่อนใช้ผู้ใดเบาๆน้ำกับเบาๆมา สิพาเป็น นั่งให้ปลาซิ่วตอด บ่มีไผมาเอาดอกกันสีห้างปะนี้ แม่รถเขาก็ไปแลกเชี่ยงกงแล้วมา
โอ้ย
กูจิตพาทีมมาไปเกิดศาสตร์ใหม่ซะวะ พี่ ป้องต้องเขาล่องจากของ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่